ฤทธิ์วิชุม่วงบทที่สี่สิบเจ็ดภัยในราตรี เนียมซอสถานใจวูบฉุกคิดว่าเกิดเรื่องแล้วถลานวูบเข้าห้องพักอย่างว่องไว และเห็นนงครานผีเสื้อมงกตยืนหยัดอยู่หน้าโต๊ะข้างเตียงสีหน้าเปี่ยมแววตื่นเต้นสงสัยเนียมซอจึงโพล่งว่าเจเจมีเรื่องใดหรือนงครานผีเสื้อมงกตชี้มือไปยังที่ใต้ป้าน้ำชาบนโต๊ะกล่าวว่า ตีตีท่านดูเนียมซอเพ่งตามองเห็นใต้ป้าน้ำชาทับกระดาษแผ่นหนึ่งมิทราบทิ้งไว้ตั้งแต่เมื่อใดนงครานผีเสื้อมงกตดึงกระดาษมาเนียมซอรีบชะโงกศีรษะมองเห็นมีข้อความสั้นๆว่า ขอให้รีบรุดไปยังกวนอิมอัมอารามเจ้าแม่กวนอิม มีเรื่องสำคัญคิดเรียนบอกที่ริมบึงจัดเรือน้อยไว้คอยรับส่งแล้ว ตอนท้ายลงนามสู้เนยซือไถ่แม่ชีบัวขาวเนมซอพออ่านจบความโพล่งว่า กระดาษแผ่นนี้ทิ้งไว้ตั้งแต่เมื่อใดหรือนงครานผีเสื้อมงกตข่มสติแล้วกล่าวคงเป็นช่วงเวลาที่พวกเราปิดประตูแง้มไว้ออกจากห้องพักไปยังเบื้องนอก อยู่เล็กน้อยจึงถามว่าตีตีท่านรู้จักสู้เนยซือไถ่หรือไม่ข้าพเจ้านับแต่อำลาจากสำนักอาจารย์ไม่รู้จักสู้เนยซือไถ่อันใด นงครานผีเสื้อมงกตกล่าวอย่างครุ่นคิด เมื่อไม่รู้จักมักคุ้นฉะไหนบอกว่ามีเรื่องสำคัญคิดเรียนบอกหรือ เนียมาซอเงี่ยหูสดับฟังพบว่าห้องข้างเคียงเงียบสงัดงัน แสดงว่าเตี่ยวเซี่ยวเพียและฮักเพคูนพักผ่อนหลับนอนแล้วไม่คิดปลุกเรียกรบกวนพวกนางจึงกล่าวว่า เจ๊เจ๊ไปกันเถอะตอนนี้ใกล้ยามสามแล้วพวกเราต้องรีบไปรีบกลับนงครานผีเสื้อมงกตสถานใจเล็กน้อยกล่าวว่า พวกเราคิดรุดไปตามคำชักชวนหรือเนมาซอเลิกคิ้วเรียวงามกล่าวว่า หากไม่รุดไปยังไม่ใช่ถูกฝ่ายตรงข้ามหัวร่อเยาะ นงครานผีเสื้อมงกตก็บังเกิดความสงสัยก็ได้อยากรู้คิดสืบสาวคลี่คลายว่าเป็นเรื่องราวใดดังนั้นผลศีรษะรับทั้งสองดาบเทียนขายบนโต๊ะเดินออกจากห้องปิดประตูโลงสาวเท้าไปยังประตูโรงเตี๊ยมหน้าโรงเตี๊ยมยืนหยัดด้วยผู้รับใช้สองสามคนทางหนึ่งสนทนาปราศัยทางหนึ่งรอคอยแขกเรือมาพักแรมพอเห็นเนียมาซอและนงครานผีเสื้อมงกตออกมารีบน้อมกายทักทาย เนียมาซอฉุกใจคิดกล่าวกับผู้รับใช้คนหนึ่งว่า ขอถามสถานที่นี้มีอารามกวนอิมอัมหลังหนึ่งหรือไม่มีใดท่านหาคิดไปนมัสการพรุ่งนี้ไปยังบึงตักซัวโอโดยสารเรือท่องเที่ยวครึ่งชั่วยามก็บรรลุถึง เนียมาซอเห็นมีอารามกวนอิมอัมจริงๆจึงถามอีกว่าในอารามกวนอิมอัมมีสู้เนยซือไถนางหนึ่งหรือไม่มีบุคคลเช่นนั้นสู้เนยซือไถคือแม่ชีชราเจ้าของอารามกวนอิมอัม เนียมมาซ้อส่งเสียงทางอ้อสอบถามทิศทางที่ตั้ง บึงตักสัวโอจึงกล่าวคำขอบคุณเดินเคียงบ่าเคียงไหล ออกจากโรงเตี๊ยมพร้อมกับนงครานผีเสื้อมรกต ทั้งสองเดินฝ่าผู้คนสัญจรตามท้องถนนมุ่งสู่ประตูด้านทิศเหนือ ชั่วครู่ให้หลังบรรลุถึงเห็นทหารเฝ้าประตูเมืองสวมใส่เสื้อเกราะ ถือทวนรักษาการอย่างเข้มแข็งที่แท้ตามเมืองใหญ่ต่างๆล้วนจากทหารรักษาการในยามค่ำคืนชื่อจิวนับเป็นเมืองใหญ่แห่งหนึ่งจึงมีทหารประจำการทั้งสองออกจากประตูเมืองทุ่มเทวิชาตัวเบาไปตามเส้นทางที่ผู้รับใช้บ่งบอกพุ่งปราสู่ทิศตะวันตกเฉียงเหนือยามนี้จันทร์กระจ่างประดับฟ้าท้องทุ่งเวิ้งว้างสุดสายตาที่นาเขียวชอุ่มไพศาล ปลูกกระท่อมมุงจากปลาปลาย บรรยากาศสงบน่ารื่นรม ชั่วครู่ให้หลังเห็นที่ซึ่งห่างไปหลายลี้ปรากฏเป็นบึงน้ำกว้างขวางแห่งหนึ่งภายใต้แสงจันทร์นวลใหญ่สาดส่องผิวบึงกระจ่างจ้าดุจกระจกสีเงินบานหนึ่ง พอบรรลุถึงริมบึงตักสัวโอ เห็นระลอกน้ำเลื่อมพลายลมเย็นโชยเฉยฉิว พัดต้องต้นเข็มริมบึงไหวโอนเอ็นเมื่อเกิดเสียงดังซ่าซ่า พลันแว่วเสียงพายกระทบน้ำลงเข็มด้านซ้ายปรากฏเรือน้อยลำหนึ่งแหวกพุ่งออกมาดุจเกาทัน เนียมมาซ้อและนงครานผีเสื้อมงกตสถานใจวูบที่ริมบึงจัดเรือน้อยไว้จริงๆและเห็นท้ายเรือนั่งไปด้วยเงาร่างอ่อนแอนสายหนึ่งพอจ้วงพายคราหนึ่งเรือน้อยพุ่งปราดดุจเหินบินคาดว่าผู้ถือท้ายคืออิสตรีทั้งมีพลังฝีมือไม่ต่ำสาม เรือน้อยพอเทียบใกล้ทั้งสองเพ่งตามองเห็นผู้ถือพายสวมหมวกปีกถักสานจากไม้ไผ่ใบหน้าคลุมผ้าสีเขียว ครองจีวรหลวมกว้างกลับเป็นแม่ชีรูปหนึ่ง เนื่องจากนางเพียงเห็นดวงตาวาววับเป็นประกายคู่หนึ่งไม่อาจคำนวณอายุขัยของนางได้ขณะสำรวจมองเนียมซอประสานมือกล่าวว่ารบกวนซื้อไถ คำยกยอแม่ชี รอนานแล้วแม่ชีคุมหน้ากล่าวเสียงเย็นชาไร้ไมตรี ประสงค์ทั้งสองมีกำลังขวัญกล้าแข็งเป็นที่เลื่อมใสของอาตมานัก เนียมซอหันมาสบตากับนงครานผีเสื้อมกตแวบหนึ่งฟังจากน้ำเสียงแม่ชีคลุมหน้ากลับมีอคติคิดร้ายแม่ชีคลุมหน้ากล่าวว่า ประสงค์ทั้งสองเมื่อมาแล้วเชิญขึ้นเรือเถอะเนียมซอรู้สึกเมื่อมาถึงขั้นนี้ย่อมไม่อาจล่าถอยแต่กลางคัน ยามนั้นไม่กล่าวก็ไหลลอยตัวขึ้นกลางอากาศ แล้วเลี้ยวลงบนเรือน้อย นงครานผีเสื้อมกตขยับไหลวูบติดตามมาอย่างกระชั้นชิด ทั้งสองล้วนมีตัวเบาเลื่อนล้ำ ร่างแผ่วเบาดุจปุยนุ่น ยามละลิ้วลงปราศจากซุ้มเสียงผิดปกติเรือน้อยไม่สั่นไหวแม้แต่น้อย แม่ชีคลุมหน้าปราศจากท่าทีตื่นตระหนกจ้วงพายหันหัวเรือแจวสู่ใจกลางบึงใครไม่เห็นหนุ่มสาวทั้งสองอยู่สายตา เนียมาซอและนงครานผีเสื้อมกตก็ไม่เหลียวแหล่แม่ชีคลุมหน้าหันหน้าหาใจกลางบึงหันหลังให้กับนาง ทั้งสองยืนเคียงบ่าเคียงไหล แงนชมจานสุขสกาวทัศนาทิวทัศน์บึงน้ำปล่อยให้ลมราตรีพัดพิ้วเสื้อผ้าปลิวสวัย นงครานผีเสื้อมกตรู้สึกหนาวเย็นเล็กน้อยต้องแอบอิงเข้ามาในอ้อมอกเนียมาซ้อยังลืมตัว เรือน้อยรุดหน้าอย่างรวดเร็วคล้ายเหินบินฝ่าฟองคลื่นไปชั่วครู่ให้หลัง เห็นฝั่งตรงข้ามเป็นเดิมบึงดำมาเมื่อมแถบหนึ่ง ที่ไกลตาปรากฏแสงโคมไฟหลายจุดเหนือมาซ้อและนงครานผีเสื้อมกตคาดคะเนว่าที่ซึ่งปรากฏแสงโคมไฟคงเป็นอารามกวนอิมมัม ลมกลางบึงพอโชยพัดผ่านหอบเอากลิ่นหอมชื่นนาสากระทบนาสิกชวนให้ปลอดโปร่งใจ ยามนี้จึงพบว่าที่ดำมาเมื่อมแถบนั้นหาใช่ริมบึงหากแต่เป็นดงดอกบัวแถบใหญ่เรือน้อยกำลังแล่นตัดผ่านไป ท่ามกลางดอกบัวชูช่อ ตัดทางน้ำกว้างประมาณเจ็ดเชี่ยสายหนึ่งแสดงว่ามีคนคอยดูแลดอกบัวแถบนี้ตลอดเวลา ทั้งสองกวาดตามองเห็นใบบัวโตเท่าร่ม ก้านบัวลอยพ้นจากผิวบึงน่าเสียดายที่ไม่ถึงฤดูกาลออกดอก แต่สามารถสูดได้กลิ่นหอมซาบซ่านแล้ว นงครานผีเสื้อมกตพอเห็นเช่นนั้นต้องประวัตินึกถึงผู้ฝูงชนตามท้องถนนในเมืองฉือจิ๋วต้องลอบถอนใจกล่าวว่าพ่อค้าวานิชเหล่านั้นมุ่งใฝ่หาผลประโยชน์หมกมุ่นสุรานารียายไม่ท่องเที่ยวสถานที่นี้สักครา เนียมซอหัวเราะฮาฮากล่าวว่า สามัญชนเหล่านั้นเพียงรู้จักแต่งกายหรูหรารับประทานอิ่มหนำเสพสุขชั่วครู่ชั่วยาม ไหนเลยมีรสนิยมเช่นนี้นงครานผีเสื้อมกตโพธิสัตว์กล่าวว่าสู้เนยสือไถตั้งรกรากอยู่ที่ริมบึงอยู่เคียงคู่พระธรรมคำสอนผ่านชีวิตสุขสันโดษคงเป็นบัญชิตที่ซึ้งโลกียวิสัยท่านหนึ่ง เนียมเศร้าใสหน้ากล่าวว่า หากเป็นเช่นนั้นจริงซื้อไถท่านนั้นคงไม่ลอบเร้นเข้าโรงเตี๊ยมที่พักทิ้งจดหมายนัดแนะโคนมายังที่นี้แล้ว เพิ่งขาดคำด้านหลังปรากฏเสียงแค้นอย่างเดือดดาลทั้งสองเหลียวหน้ามองถึงกระใจหายว่า เห็นแม่ชีคลุมหน้าสะบัดพายไม้ด้วยท่า หวยเศร้าหัวงัก กวาดทำลายห้าบรรพบ ประสานกับพลังลมหอบใหญ่กวาดกระแทกใส่เนมัสซอและนงครานผีเสื้อมรกต เหตุการณ์อุบัติอย่างกระทันหันทั้งสองฝ่ายอยู่ในระยะประชิดใกล้ กอบกับเรือน้อยพื้นที่จำกัดทั้งลอยลำอยู่บนผิวบึงสถานการณ์นับว่าเลวร้ายยิ่งเนมัสซอและนงครานผีเสื้อมรกตตวาดอย่างขุ่นแค้นสาดพุ่งร่างพ้นจากเรือลอยตัวอยู่กลางอากาศเหนือผิวบึง แม่ชีคลุมหน้ากวาดพายไม้พาดผิด แต่สามารถคุกคามทั้งสองไปยังผิวบึงต้องเปล่งเสียงหัวร่ออย่างลิงโลดลำพอง เสียงหัวร่อเพิ่งเปล่งจากปากเนียมซ้อและนงครานผีเสื้อมงกตพากันกูร้องดังสดใสปลายเท้าแตะอย่าง ก้านบัวที่ลอยพ้นจากผิวบึงพุ่งย้อนกลับมาดุจสายลม แม่ชีคลุมหน้าคิดไม่ถึงทั้งสองกลับมีท่าร่างคล่องแคล่ว พิสดารป่านนี้ต้องตะลึงลานวูบควงพายไม้ในมือจู่โจมใส่นงครานผีเสื้อมงกตดังครืนใหญ่ ยามนั้นนงครานผีเสื้อมงกตอย่างเท้าลงบนกราบเรือพอเห็นพายไม้ กวาดกราดมาจึงพิ้วกลายเป็นอย่างก้านบัวอีกต้นหนึ่ง อีกด้านหนึ่งเนียมซ้อลิ้วร่างลงที่กราบเรือ ด้านหลัง กราดฟาดฝ่ามือใส่ไหล่ซ้ายแม่ชีคลุมหน้าอย่างว่องไว แม่ชีคลุมหน้าได้ยินเสียงพลังลมพันตวาดเสียงเจ้ยแจ้วสะบัดพายไม้ตามสภาวะ วกปราดใส่เนียมซ้อที่ด้านหลัง ด้วยความคล่องแคล่วว่องไวสุดแสน เนียมซ้อสะท้านใจเล็กน้อยลอยตัวขึ้นกลางอากาศปล่อยให้พายไม้กวาดผ่านใต้เท้าไป ผ่านแววเสียงครางกระหึ่มดูดหงกู่ก้องประกายเขียวเรืองรองกระจายจ้านงครานผีเสื้อมงกตลอยตัวกลับมาฟาดฟันกระบี่เขียวเรืองลงยางศีรษะแม่ชีคลุมหน้าดุจสายฟ้า แม่ชีคลุมหน้าแตกตื่นจนขวัญหนีดีฝ่อรีบควงผายก้มศีรษะต่ำลง ประกายสีเขียวกระจายวูบเสียงซ่าดังตามติดมา หมวกบนศีรษะแม่ชีคลุมหน้าถูกกระบี่เขียวเรืองฟันหลุดไปแถบหนึ่งผมเผ้าดำขลับกระจุกหนึ่งปลิวขึ้นสู่ท้องฟ้านงครานผีเสื้อมงกตงงานวูบใหญ่แม่ชีคลุมหน้ากลับมีผมเผ้านับเป็นเรื่องผิดความคาดหมายใหญ่หลวง เนียมาซอที่กลางอากาศพันตวาก้องขยับข้อมือฟาดพลังขุมหนึ่ง แม่ชีคลุมหน้าสำนึกแน่ว่าไม่ใช่คู่มือหนุ่มสาวทั้งสองไม่รอให้พลังฝ่ามือทะลักถึงดีกายจากท้ายเรืออย่างว่องไว แววเสียงดังตูมสะเก็ดน้ำสาดกระจายเรือน้อยสายไหวแม่ชีคลุมหน้ากระโดดลงน้ำไป เนียมาซอพิ้วลิ้วลงบนเรือน้อยข่มสติลงแล้วฉุกใจคิดขึ้น แม่ชีคลุมหน้าเมื่อกระโดดลงน้ำย่อมต้องหาทางทำลายเรือน้อยนี้ ความคิดพะวูบพันร้องโพงว่าเจ๊เจ๊ผิดท่าแล้วนงครานผีเสื้อมรกตไม่รู้จักวิชาทางน้ำ ถึงกับประวัติลนลานขึ้นมาร้องเรียกว่า ซอตีตีพลางยื่นมือกุมแขนเนียมอซอไว้ เนียมอซอฉุกใจคิดเกรงกำลังใส่แขนขวาเปี่ยมล้นพลิกฝ่ามือฟาดพลังกล้าแข็งกระแทกใส่ผิวบึงข้างเรือน้อย ในเสียงดังโครมสะเก็ดน้ำแตกกระจายเรือน้อยพุ่งถอยไปด้านหลังดูเกาทัน เรือน้อยพอเคลื่อนถอยบนผิวน้ำปรากฏมือขาวผ่องประดุจหยกสองข้างโผล่พ้นขึ้นมาจากนั้นจมลงปรากฏหมวกปีกขาดวิ่นใบหนึ่งลอยขึ้นเหนียวมาซ้อฟาดฝ่ามือใส่ผิวน้ำอีกคราเรือน้อยพันเคลื่อนห่างมาหลายวา ได้ยินเสียงซ่าซ่าเรือน้อยทะลวงปราดไปในดงดอกบัว นงครานผีเสื้อมรกตก้มศีรษะลงมองเห็นพายไม้ยังอยู่บนเรือ ดังนั้นก้มกายลงหยิบฉวยขึ้นจ้วงแจวโดยแรงแต่บังคับไม่ถูกต้องเรือน้อยจึงหมุนคว้างไปมา เนียมะซอพอเห็นเช่นนั้นรีบยื่นมือรับพายไม้มา พลันเห็นนงครานผีเสื้อมรกตหน้าแปรเปลี่ยนไปอุทานว่าตีตีนางมาอีกแล้ว พลันชี้มือไปยังผิวน้ำเนียมะซอกวาดตามมองตามปลายนิ้วของนางเห็นผิวบึงที่อยู่ห่างหลายวาปรากฏละลอกสั่นพริ้วดุจเกล็ดปลาคนในสายน้ำแหวกว่ายตรงมายังเรือน้อยดุจฉลามร้ายตัวมหึมา นงครานผีเสื้อมรกตยามแตกตื่นร้อนรุ่มต้องยึดกุมต้นแขนเนียมะซอยกราเนียมะซอก็คิดไม่ถึงว่าแม่ชีไว้ผมนางนี้กลับมีวิชาทางน้ำสูงเยี่ยมป่านนี้ ยามนั้นปาดพายไม้ใส่ผิวน้ำเบาๆเรือน้อยพันแหวกพุ่งออกจากดงดอกบัวเข้าสู่ทางน้ำอีกครา เนียมะซอติดตามอยู่ร่วมกับเซียนกระเหรียญเทพดาบนกลางเกาะ ทะเลตังไห้ปีเศษเรียนรู้วิชาทางน้ำพร้อมศึกษาวิธีบังคับเรือจึงควบคุมเรือน้อยแล่นสืบต่อได้ และเห็นเงาคนในสายน้ำแหวกว่ายเข้ามาในรัศมีสองวาแล้วนงครานผีเสื้อมรกตต้องกล่าวอย่างร้อนรุ่ม ตีตีรีบแจวเร็วขึ้น ขณะว่ากล่าวคนในสายน้ำว่ายปราดเข้าใกล้มาอีกหนึ่งวาเนียมอซอแค้นหัวร่ออย่างเย็นชา จ้วงพายบังคับเรือน้อยถอยปราดไปสองวาทอดทิ้งคนในสายน้ำมาไกลโข นงครานผีเสื้อมรกตจิตใจดีงามพอเห็นเช่นนั้นจึงกล่าว หากเป็นเช่นนี้สืบต่อนางคงต้องจมน้ำตาย เนียมอซอกระชากเสียงว่าหรือเจ๊เจ๊ลืมเลือนว่าเมื่อครู่นางคิดทำร้ายท่านจมน้ำตายนงครานผีเสื้อมรกตนิ่งเงียบงันหัวนึกถึงแม่ชีนางนั้นต้องจมน้ำตายสร้างความลำบากยากใจยิ่ง เนียมซอล่วงรู้ความในใจนางยิ้มพลางกล่าวว่า เจ๊เจ๊โปรดวางใจคำนวณจากวิชาทางน้ำของนางต่อให้อยู่ในน้ำสามวันก็ไม่เสียชีวิต พลางจ้วงพายลงบนผิวน้ำเรือน้อยแล่นปราดไปดุจเกาทัน นงครานผีเสื้อมรกตพอฟังว่าแม่ชีนางนั้นไม่จมน้ำตายค่อยคลายใจลงเห็นเนียมมอซอแล่นเรือสู่ที่ซึ่งปรากฏแสงโคมไฟไหลจุดนั้นต้องกล่าวสงสัยใจ ตีตียังคิดรู้สู่อารามกวนอิมอัมหรือ ย่อมแน่นอนข้าเจ้าต้องการสืบทราบว่าแม่ชีคุมหน้าไฉนประทุษร้ายพวกเราซูเนยซือไถมีจิตเจตนาใดกันแน่ นงกรานผีเสื้อมรกตพวนศีรษะคล้อยตามเหลียวหน้ามองดูเห็นปวกปีกบนผิวน้ำใบนั้นอยู่ล่าหลังสิบกว่าวามองไม่เห็นเงาคนในสายน้ำอีก เนียมอซอจ้วงพายโดยแรงเรือน้อยรุ่นได้เร็วกว่าแม่ชีนางนั้นมากนัก ชั่วครู่ให้หลังบรรลุถึงริมบึงบนฝั่งปรากฏหญ้าเขียวขจีดุจพรมที่ห่างไปสิบกว่าวาเป็นป่าไผ่กว้างใหญ่อารามกวนอิมมัมอยู่ส่วนลึกของป่าไผ่ เนียมอซอและนงครานผีเสื้อมรกตกระโดดขึ้นฝั่งชักชวนกันวิ่งตะบึงสู่ป่าไผ่ชั่วพริบตาก็บรรลุถึงสายตายังกวาดมองเห็นทางซ้ายมือปรากฏเป็นทางเดินสายหนึ่งทั้งสองจึงพุ่งปราดไป และเห็นทางเดินกว้างประมาณหนึ่งวาปูลาดด้วยหินเขียวปลายหนึ่งตัดจากริมบึงอีกปลายหนึ่งทอดเข้าป่าไผ่ ริมบึงด้านที่ตัดทางเดินผูกไว้ด้วยเรือน้อยหลายลำแบบลักษณะเป็นเฉกเช่นกับลำของแม่ชีนางนั้น เนียมมะซอและนงครานผีเสื้อมรกตเร่งรุดตามทางศิลาวิ่งตะบึงสู่สวนลึกของดงไผ่ ขณะรุดหน้าเห็นทางเดินสะอาดเรียบร้อยในป่าไผ่สองฝ้าข้างปราศจากใบไม้ร่วงหล่นคาดว่าแม่ชีในอารามมักทำการปัดกวาดจากความนี้แสดงว่าดอกบัวกลางบึงก็เป็นเหล่าแม่ชีตกแต่งตัดเล็ม ดังนั้นเนียมมอซอพลอยบังเกิดความรู้สึกต่อสู้เนยซือไถเชกเช่นกับนงครานผีเสื้อมรกต พอออกพ้นจากดงไผ่รู้สึกกระจ่างจ้าที่เบื้องหน้าสายตาเห็นประตูอารามสองบานลงร่างสีดำห่วงทองเหลืองบนประตูสะท้อนประกายวาววับ บานประตูปิดสนิทแน่นสองฝ้าข้างประตูก่อสร้างกำแพงล้อมสีแดงสูงตระหง่าน ยื่นขยายไปทางซ้ายขวา เมื่อบรรลุถึงเชิงบันไดประตูอารามเห็นป้ายขวางเหนือประตูจารึกอักษรสีทองสามตัวกวนอิมอัมอารามเจ้าแม่กวนอิม นงครานผีเสื้อมรกตพอเห็นเช่นนั้นเบื่อหน้ามากล่าวถามเนียมอซอว่าตีตีพวกเราจะทะยานข้ามกำแพงล้อมเข้าไปหรือไม่ เนียมอซอส่ายหน้ากล่าวว่าพวกเราถือจดหมายรุดมาตามนัดสมควรเข้าทางประตูใหญ่อย่าเปิดเผย พางก้าวขึ้นบันไดศิลายกมือเคาะห่วงประตูสองครา เนื่องเพราะวิการสงัดงันเสียงเคาะห่วงประตูจึงดังกังวานเป็นพิเศษรอคอยชั่วขณะเนียมอซอขณะจะเคาะประตูอีกภายในอารามพลันเกิดเสียงฝีเท้าเร่งร้อนดังขึ้นเนียมอซอและนงครานผีเสื้อมรกตสบตากันวูบ ล้อมตื่นตัวขึ้น แววเสียงถอดกลอนประตูประตูอารามถูกเปิดออกบานหนึ่งแม่ชีศีรษะล้านอายุยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองครองจีวรหลวมกว้างผู้หนึ่งปรากฏกายออกมา เนียมาซอและนงครานผีเสื้อมรกตพอเห็นแม่ชีศีรษะล้านต้องงงงานวูบหวนนึกถึงแม่ชีคลุมหน้าไว้ผมเผ้าสร้างความพิศวงสงสัยขึ้นมา แม่ชีศีรษะล้านพอเห็นหนุ่มสาวทั้งสองสีหน้าปรากฏ แววตื่นเต้นสงสัยขึ้นจากนั้นก้มศีรษะกล่าวว่า พระสงฆ์ทั้งสองเคาะประตูยามวิกาลหรือข้าที่พักแรมอารามเราตรากฏไว้ว่า ไม่อนุญาตอาคันตุกะบุรุษค้างแรมสองท่านขอเชิญไปยังที่อื่นเถอะ เนียมาซอและนงครานผีเสื้อมรกตคงงานอีกครา แต่เห็นจีวรครอบร่าง แม่ชีศีรษะล้าน เป็นเฉกเช่นกับที่แม่ชีคลุมหน้าสวมใส่ชัดๆแม่ชีศีรษะล้านดูจากสีหน้าหนุ่มสาวทั้งสองเข้าใจว่าผิดหวังที่ไม่ได้เข้าอารามจึงหันกายหมายปิดประตูเนียมาซอรีบประสานมือกล่าวว่า รบกวนเซี่ยวซื้อไถ คำยกย่องแม่ชีน้อย น้อมเรียนต่อสู้เนยซื้อไถว่าเนียมาซอรุดมาตามคำเชิญในจดหมายแล้ว แม่ชีศีรษะล้านกล่าวอย่างมึนงงสงสัยพระสงฆ์ทั้งสองได้รับจดหมายจากเจ้าอารามเราตั้งแต่เมื่อใดหรือเนียมาซอฉุกคิดว่ามีเล่ห์ไนผิดท่าไปจึงกล่าวค่ำคืนนี้เองนงกรามผีเสื้อมกว่ากล่าวเสริมขึ้น ตอนที่พวกเราพบเห็นจดหมายของซื้อไถเป็นเวลายามสองแล้ว แม่ชีศีรษะล้านยิ่งตื่นเต้นสงสัยขบคิดเล็กน้อยจึงพึมพำว่า นี่หรือมีส่วนสัมพันธ์กับซาซือเจ้ศิษย์ผู้พี่อันดับสามที่เพิ่งหลบหนีกลับมา เนียมอซอพอฟังเข้าใจว่าเป็นแม่ชีคลุมหน้ามิรอรับฟังจบความกล่าวว่า ถูกแล้วเป็นเซี่ยวซือไถนางนั่นเองแม่ชีศีรษะล้านหน้าแปรเปลี่ยนเล็กน้อยกล่าวอย่างร้อนรุ่ม ประสงค์ทั้งสองโปรดรอสักครู่อาตมาจะเข้าไปน้อมเรียนเจ้าอารามเราในบัดดล จบคำหันกายก้าวประปาดไปฝีเท้าคล่องแคล่วปราดเปรียวยิ่งเนียมาซ้อนและนงครานผีเสื้อมรกตทราบว่าแม่ชีศีรษะล้านปรับพื้นฐานพลังฝีมือไม่ใช่ชั่วพอกวาดตามองตามเงาหลังแม่ชีนางนั้นเห็นหลังประตูห่างประมาณเจ็ดแปดวา เห็นโบสถ์พระประธานโออาประตูโบสถ์เปิดอ้ากว้างภายในแขวนโคมกระจกหลายดวงสาดแสงนวลใหญ่ เนื่องเพราะรูปปั้นที่กึ่งกลางโบสถ์สูงตระหง่านไม่อาจเห็นชัดตาว่าเป็นรูปใดคำนวณจากนามอารามคาดว่าเป็นรูปเจ้าแม่กวนอิม เชิงบันไดโบสถ์พระประธานจัดตั้งกระถางธูปขนาดใหญ่ใบหนึ่งกลางลานตึกปูลาดด้วยหินเขียวหน้าโบสถ์ข้างด้านซ้ายขวาพ่อปลูกบุผาพันประหลาดตัดเลมเป็นระเบียบเรียบร้อยนงคราผีเสื้อมงกตพันกล่าวเบาๆ ตีตีคิดไม่ถึงวิชาทางน้ำของแม่ชีคลุมหน้ากลับสูงเยี่ยมปานนี้ฟังจากปากคำซื้อไถน้อยนั้นแสดงว่านางหลบหนีกลับถึงอารามแล้ว พางกวาดตาไปในอารามเห็นหลังประตูโบสถ์พระประธานปรากฏแม่ชีศีรษะล้านหลายรูปจึงโง่ศีรษะมองมาจึงตักเตือนว่า รอสักครู่พอพบพานสู้น้อยซื้อไถต้อง มิทันขาดคำแม่ชีศีรษะล้านที่เข้าไปรายงานเมื่อครู่ สาวเท้าก้าวปราดออกจากโบสถ์พระประธานมุ่งตรงมาอย่างประตูอารามแม่ชีศีรษะล้านนั้นพอบรรลุถึงหน้าหนุ่มสาวทั้งสองแย้มยิ้มพลางกล่าว ขอเชิญประสงค์ทั้งสองไปยังห้องรับแขกเจ้ารามเราจะติดตามไป จากนั้นหันกายนำทางเนียมาซอและนงครานผีเสื้อมกตตามติดอยู่ด้านหลังเข้าอารามกวนอิมมัม พอเข้าสู่ประตูข้างด้านขวามือของโบสถ์พระประธานเห็นเป็นห้องรับแขกหลังหนึ่งภายในตกแต่งอย่างสมถะไม่ฟุ้งเฟ้อก่อ ก่อความสงบทางใจแก่ผู้คน เนียมาซอและนงครานผีเสื้อมกตพอสุดนั่งลงปรากฏแม่ชีน้อยอายุสิบสามสิบสี่รูปหนึ่งเสนอน้ำชามาสองถ้วย ชั่วครู่ให้หลังนอกประตูปรากฏแม่ชีชราครองจีวรสีเทารูปหนึ่งสาวเท้าเข้ามา เห็นแม่ชีชราขนคิ้วขาวโพลงใบหน้าแดงอิ่มเอิบเปี่ยมแววเมตตาการุณมือถือลูกประคำพวงหนึ่ง ชวนให้ผู้พบเห็นบังเกิดความเคารพยำเกรงเนียมาซอและนงครานผีเสื้อมกตพอเห็นเช่นนั้นพากันยืดกายขึ้น แม่ชีชรากล่าวว่า มิทราบประสบน้อยทั้งสองมายังอารามเรายามวิกาลไม่ได้ออกต้อนรับยังหวังให้อภัยด้วย เนียมาซอและนงครานผีเสื้อมกตทราบว่าแม่ชีชรารูปนี้คือสู้เนยซือไถแม่ชีดอกบัวขาวเมื่อรับฟังฉุกคิดว่าความนี้มีเลสไนจึงน้อมกายกล่าวว่า รุดมารบกวนซือไถยามวิกาลนับว่าไม่เป็นควรอย่างยิ่งไหนเลยกล้าให้ซือไถออกต้อนรับสู้เนยซือไถแย้มยิ้มอย่างเมตตาการุณกล่าวว่าประสบน้อยทั้งสองไม่ต้องเกรงใจเชิญนั่งทั้งสามเมื่อนั่งเรียบร้อยสู้เนยซือไถถามว่าเจตนาการมาของประสบน้อยทั้งสองคือ เนียมาซอจึงบอกเล่าเหตุการณ์ที่ได้รับจดหมายในห้องพักแต่ไม่สะดวกกับการบ่งบอกเรื่องที่พบผ่านแม่ชีคลุมหน้าที่ริมบึงในตอนนี้สุดท้ายกล่าวว่า นี่คือจดหมายฉบับนั้นซื้อไถโปรดอ่านดู พางยื่นสองมือส่งกระดาษแผ่นนั้นให้สู้น้อยซื้อไถพอรับมาคลี่ดูพันหัวเราะเบาๆสีหน้าปราศจากโมหะ เหลียวหน้ามาอย่างแม่ชีศีรษะล้านที่ยืนหยัดอยู่ด้านข้างรูปหนึ่งกล่าวว่า ไปดูว่าซาซือเจ้ศิษย์ผู้พี่อันดับสามผลัดเปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อยแล้วหรือไม่ให้นางรุดมาพบเราในบัดดล แม่ชีศีรษะล้านรับคำพันกายออกจากห้องเนียมาซ้อนลงกรานผีเสื้อมกดชุกใจคิดสบตากันแวบหนึ่งสู้เนยซือไถ่กล่าวว่าระหว่างทางที่ประสบน้อยรุดมาเกิดเรื่องใดหรือไม่ เนียมาซอจึงไม่ปกปิดอำพรางอีกบอกเล่าเหตุการณ์ที่พบพานแม่ชีคลุมหน้าให้ทราบเพิ่งเล่าจบความแว่วเสียงฝีเท้าดังขึ้นแม่ชีศีรษะล้านที่จากไปเมื่อครู่ชักนำแม่ชีเข้าหน้าคมขำอายุ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก รูปหนึ่งสาวเท้าเข้ามาสู้เนยซือไถ่พอเห็นเช่นนั้นจึงกล่าว เลี่ยวอิงบอกเล่าเหตุการณ์ที่เจ้าประสบมาในคืนนี้ต่อประสบน้อยทั้งสองเถอะ พางชี้มือไปยัง เนียมาซ้อนลงครานผีเสื้อมกตซึ่งนั่งในที่นั่งอาคันตุกะ เนียมาซ้อนลงครานผีเสื้อมกตจึงน้อมกายเล็กน้อย แม่ชีเลี่ยวอิงหน้าแดงระเรื่อย่อกายคารวะทั้งสองจากนั้นกล่าวอย่างขุยเขินเอียงอาย เมื่อพลบค่ำอาตมาเข้าเมืองไปซื้อตะเกียงน้ำมันขณะห่างจากประตูเมืองฉือจิวครึ่งลี้เห็นมีสตรีสาวชุดแดงนางหนึ่งดาหน้ามา เนียมอซอฉุกใจได้คิดถามว่าเป็นสตรีสาวชุดแดงหรือถูกแล้วนางยามเฉียดผ่านข้างกายอาตมาได้เหลือบแลมาแวบหนึ่งจากนั้นถาโถมเข้ามาอาตมาไม่ทันระวังจึงถูกคร่ากุมไว้ เล่าถึงตอนนี้สีหน้าแดงเรื่อๆด้วยความอับอายขุ่นแค้นหยุดเล็กน้อยจึงเอ่ยสืบต่อสตรีสาวชุดแดงนั้นคุกคามอาตมาถึงที่เปล่าเปลี่ยวแห่งหนึ่งสกัดจุดชาอาตมาไว้เปลื้องชุดนางชีไปดีที่พบพานชายชราผู้หนึ่ง ใครจุดให้กับอาตมาคุ้มครองส่งถึงริมบึงแต่เรือน้อยที่โดยสารไปกลับอันตรธานแล้วนงครานผีเสื้อมกตนึกได้ด้วยปัญญาไหวถามว่า สตรีสาวนั้นมีอายุยี่สิบเศษสีหน้าแฝงแววยั่วยวนกวนลาค่ากะมัง มีผิดแม้แต่น้อยเนียมซอกระชากเสียงว่า อย่างนั้นคงเป็นสตรีสุขนิรันดร์นั้นแล้ว เหตุการณ์ดำเนินถึงขั้นนี้ปริศนานับว่าสลายคลาย แม่ชีคุมหน้านั้นคือสตรีสุขนิรันดร์สวมรอยปลอมแปมนั่นเองมิน่าเล่านางจึงไว้ผมเผ้า พร้อมกันนั้นนางที่คลุมหน้าด้วยผ้าเขียว เพราะเพื่อปกปิดโฉมหน้าแท้จริงป้องกันไม่ให้เนียมอซอและนงครานผีเสื้อมกตจดจำออก ดูท่าทีสตรีสุขนิรันดร์ขุ่นแค้นที่พ่ายแพ้ในเงื้อมมือเนียมอซอสูญเสียแขนเสื้อใหญ่ไหมฟ้าสองข้าง จึงแอบอ้าง นามสู้เนยซือไถทิ้งจดหมายหลอกล่อตนรุดมา หาโอกาสประทุษร้ายตนในระหว่างทางเรื่องราวเมื่อคลี่คลายกระจ่างเนียมอซอจึงชักชวนนงครานผีเสื้อมกตยืดกายขึ้นกล่าวว่าผู้ยาวเพิ่งเข้าสู่วงนักเลงไม่ได้แยกแยะเรื่องราวโดยละเอียดเป็นเหตุให้รบกวนซือไถโดยพละการต้องขออภัยอย่างสูงตอนนี้วิการดึกมากแล้วคิดใคร่ขออำลา จบคำน้อมกายคารวะพร้อมกับนงครานผีเสื้อมกต สู้เนยซือไถแย้มยิ่งอย่างเมตตาการุณยื่นมือประคับประคองกล่าวว่า ประสกน้อยทั้งสองโลดแล่นมาครึ่งคืนคงรู้สึกหิวโหยยังคงรับอาหารเจแล้วค่อยจากไป รบกวนซื้อไถนานไปรู้สึกไม่สบายใจยิ่งมีหนำซ้ำวันพรุ่งนี้ยังต้องเร่งรุดเดินทางกุศลเจตนาขอรับด้วยใจแล้ว สู้เนยซือไถเห็นทั้งสองตกลงใจจากไป จึงไม่เหนียวรั้งอีกกล่าวกับแม่ชีทั้งสองรูปว่าพวกเจ้าทั้งสองส่งประสกน้อยสองท่านนี้ข้ามบึงแทนซือแปด้วย หยุดเล็กน้อยจึงกำชับว่าจากนั้นรีบกลับมาอย่าได้เกิดเรื่อง แม่ชีเลี้ยวอิงและแม่ชีอีกรูปหนึ่งรับคำ ว่า น้อมรับคำสั่งเนียมซ้อและความจริงมิคิดรบกวนให้ทั้งสองติดตามส่งแต่แล้วฉุกคิดว่าเรือน้อยไม่มีผู้ใดแล่นกลับมาจึงกล้ามคืนวาจาไว้ ทั้งห้าออกจากห้องสู้เนยซือไถติดตามส่งถึงประตูอารามจึงหันกายกลับไป